อังเคิลดิมาเรียทำได้ครับ เจอลูกยิงอย่างนี้เข้าไปบอลเข้าไปตรงตาข่ายนี่ผู้รักษาประตูได้แต่ยืนนิ่งเลยครับหมดโอกาสครับ
เฉียบครับ จบสกอร์ได้เฉียบขาดมากครับ ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เลยนะครับ เข้ามุมประตู
คงต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องให้เครดิตที่หมดครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อย และตอนนี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มต้นเกมในครึ่งหลังของเกมที่แอนฟิลด์แล้วครับ โอ้โหดูทักษะของเขาครับและลูกนี้ยิงเลยครับโอ้โหแล้วดูครับเขาปล่อยโอกาสทองให้หลุดลอยไปเลยครับ เอาละครับมงขึ้นไปครับทำให้ทีมยังเป็นฝ่ายได้ครองบอลต่อ และมานูเอล นอยเออร์ครับสามารถเซฟลูกนี้ได้อย่างง่ายดาย ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ เขาใช้วิธีเป็นลูกตอกส้นไปเลยนะครับเป็นความพยายามที่ดีครับ และนี่ก็เป็นประตูของลิเวอร์พูลครับ และนี่ก็เป็นประตูที่สุดยอดอีกครั้งครับที่ทูแองแสดงออกมาให้เห็นครับ
ถ้าหากว่า top form ครับทูแวงก็จะทำประตูได้นะครับ ใครๆก็หยุดเขาไม่อยู่ครับ